สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับมาดูเขาเรียกว่าโดรนพ่นยา พ่นยานะครับนี่อุปกรณ์ก็มีถังน้ำแล้วก็มี อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะนี่ การที่จะมาบังคับอย่างนี้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ มีการทดสอบน้ำมีการทดสอบ ว่า ปั๊มอะไร อุปกรณ์พร้อมไหมอันนี้ฉีดยาอะไรยาพ่น
คุมเลนครับ
ยาบำรุงข้าวฮะ
คุมเลนครับ
คุมแมลงคุมคุมแมลงไม่ให้แมลง
ไม่ใช่คุมเลนคุมค่าหญ้า
อ๋อฆ่าหญ้าคุมหญ้านะครับเอออย่างไง ลุงดำก็ไม่ค่อยรู้อะไรอ่ะโอเค นี่นี่ นี่มันโดนโดนนี่รุ่นนี้รุ่นอะไรลูกพี่
อ่าเกษตรเจนวาย
ฮะ
เกษตรเจนวาย
โซเซเตรียมวายนะรุ่นนี้ก็รุ่น อ๋อรุ่นนี้นะใบพัด สี่อันนะนะ อ๋อนี่ เห็นไหมนี่ ติดต่อตามเบอร์ข้างหลังเสื้อลูกพี่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนั้นมันร้านขายยา
อ๋อไม่ใช่ นั่นร้านขายยาโอ้ไม่ใช่โอ้ ถึงวันลูกพี่ทำเสื้อซะละ
ไม่ใช่
โอ้โห นี่ครับต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับเรื่องการทำทำนาแล้วก็บังคับโดรนนะครับครับโดรนนี่ต้องมีความเชี่ยวชาญ
ทำนา
นะครับตอนนี้กำลัง ความพร้อมของ ความพร้อมของโดรนครับตอนนี้ก็ดูว่าก่อนจะบินนี่จะมีการ การสำรวจว่าความพร้อมเป็นไง นะครับ นี่ก็เสียงโอ้โหดังเคาะเคาะนู้นเคาะป๊อกป๊อกนี่เขาไล่นกนะ มันไกลๆไล่นกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ โอ้โหนู่นนะ อืม ที่มาเจอดิ โอ้โห พ่นยาผสมยากับน้ำ นะคุมหญ้า ว่าอัตราส่วนเท่าไร เติมน้ำเท่าไร แล้วก็ เติมน้ำเท่าไรอัตราส่วนเท่าไร นะครับมีการอัตราส่วน ในการ อันนี้กี่ไร่ลูกพี่กี่ไร่จัง
อันนี้ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ ที่ห้าไร่นี่ นี่ครับนี่ เขาจะมีการ ตรวจสอบ ความพร้อมของ
ทดสอบความพร้อม
ของโดรน นะครับ แล้วก็มีตัวบังคับ บังคับยังไงใช้ใช้ใช้บังคับไง มันคลื่นหรือใช้
คืออ๋อ
ใช้ความคลื่น
ใช้เป็นคลื่นในของเขาแหละทางบริษัทเขา
โอ
มีเครือข่ายของเขาอยู่
้ เครือข่ายของเขาอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ ไอ้การเราจะซื้อมาแล้วบังคับเลยไม่ได้นะครับ ต้องไปอบรมก่อน
มันต้องมีโปรแกรมมีเครือข่ายของเขา
มีโปรแกรมเครือข่ายเขา นะครับนี่ แต่ผมว่าดีนะ ดีคือลดภาวะในการคนไปฉีด เดี๋ยวก็ลมหวนเข้ามาหน้าลมพัดเข้ามา ผลสุดท้ายไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้าหรอกฉีดยาให้ตัวเองนะ นะครับผมว่าอย่างนี้ผมว่าดี ดีคืออะไร เราไม่ต้องไปสัมผัสกับยาไม่ต้องไปสัมผัสกับ เขาเรียกว่าสัมผัสกับพวกยาอะไร นะครับเป็นอันตรายแต่ถ้าอย่างนี้ผมว่าดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ นะครับผมว่าดีมากๆเลย ผมว่าเดี๋ยวนี้เอาต้องเอา วิทยาการเหรอวิทยาการอะไรต่างๆเข้ามา แต่ประเทศนอกเขาใช้เยอะเลยนะใช้รถ ไถใหญ่ๆนั่นฉีดเป็นกี่เอเคอร์เอเคอร์นะ ผมเคยเจอรถไถโอ้โหสูงกว่าช้างเลย มาตอนนี้บ้านเราก็มีโดรนนี่มาเริ่มจะเข้ามาแล้วครับ นี่ แต่ผมเห็นว่ามัน มีหลายหลายอย่าง นะครับนี่รอดูนะครับรอดู รอดูนะ
อ่ะ
รอดูรอดู
เนี่ยอันนี้ใส่ไป
เออรอดูเอาเอาใส่หน่อยเดียวเสียดายยาเอา มันล้นเต็มเอาไม่ยังไม่เต็ม
พอดีได้อยู่
อ่าอ่าพอดีได้นิดนึง โอ้โห นะครับนี่
เหลือก็โปรยสูงๆ
เออเออเสียดายของ โอ้นี่ ใส่เติมกี่นั่นผสมยาเท่าไร ความหนักเท่าไร นะครับนี่ นะครับ นี่ ผู้เชี่ยวชาญนะ ถ้าลุงดำขับปั๊บก็ตกเดี๋ยวนี้นะ แต่เขานี่ผู้เชี่ยวชาญทำมานานแล้ว นะครับนี่นี่ โอ้โห ไปขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้โห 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 ไปแล้ว ครับ ตอนนี้ก็บังคับว่า พ่นยาหัวฉีดออกเยอะไม่เยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งพิกัด โอ้ ไปไกลๆฝั่งนู้นนะ นี่ห้าไร่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ห้าไร่ ถ้าเป็นผมผมไม่ทำนาแล้ว ครับใส่กระเป๋าใช่ไหม
ขับเลยใช่ไหม
อย่าลุงดำจะเจอเจ้าของนาเตะ ไม่ทำไม่มันลำบาก ครับใส่กระเป๋าแล้วไม่ใช่แล้วให้เพื่อนทำแทน อ๋อพูดอย่างนี้เขาเรียกว่าเออ นี่ครับโอ้ พ่นยานี่ออกดีนะครับเนี่ยเราบังคับว่า
ไปตามตามแนวของมัน
เออ ตามแนวของมันตามพิกัดของที่เขา บังคับไว้ว่านี่ไปยังไงไปยังไงนะครับนี่ เดี๋ยวเขาล็อกพิกัดได้นี่ก็จะบิน ตามพิกัดเลยครับนี่ เขาตั้งองศาไว้เลย ลัติจูดไว้ปั๊บเขาจะล็อกสเปคเลยครับ อันนี้เขากำลังมุมหาองศาว่า
เอาเลยมุมโน้น
จะ ไปยังไง โอ้ น่าไปแล้ว ครับตอนนี้เขาจะไล่องศาแล้วดูพิกัด นะครับนี่ แต่นี่มีความแม่นยำสูงในการฉีดพ่นยานะครับ เพราะใช้
ไม่หลงบอก
พิกัดละติจูดลองจิจูดเลย อย่างแม่นยำนะครับ แล้วเขาจะมาดูการพ่นยาบังคับได้จนว่าให้ยาออกน้อยออกมากนะครับตอนนี้ ไปแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปลุงดำคิดว่าจะมีเครื่องพ่นข้าวนะ
มีแล้ว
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 มีเครื่องบินพ่นข้าวเงี้ย
เนี่ยมันมีถังใหญ่นี่ตัวเล็ก
โอ้
นี่จะใช้ตัวนี้เลยโดน
มีถังใหญ่พ่นพ่นข้าวนะฮะ
พ่นข้าวพ่นปุ๋ย
พ่นข้าวพ่นปุ๋ยอีกเหรอ
พ่นปุ๋ยมี
ครับ
ปุ๋ยด้วยข้าวด้วย
โอ้มาเนี่ย โอ้
ฉีดยาได้ด้วยเฮ้ยระวังไอ้
โอ้โห โอ้โห นี่เก่งเข้าไปซอกเล็กๆได้ครับซอกต้นกล้วยนะครับ แปลว่าผู้บังคับมีความเชี่ยวชาญนะครับ โอ้โห
ระวังลมแรงนะ
โอ้นั่นโอ้นั่น โอ้นั่น นะครับตอนนี้ก็ดูพิกัดมันก็บิน นะครับ โอ้โหนู่นนู่นบินไปแล้ว โอ้โห และครั้งหนึ่งบินได้กี่นาที ครั้ง
ไม่ได้คำนวณไม่ได้ไม่ได้ดูสถิติไว้
เนี่ยโอ้ ดูสถิติแต่มันก็จะบอกในเครื่องใช่ไหม
อ่า
ว่าแบตเตอรี่หมดไม่หมดโอ้
อ่า
ในเครื่องที่เขาบังคับนั่นนะเขาจะบอกว่าเครื่องตัวนั้นมีแบตเตอรี่เหลือเท่าไร
เอ่อแบตพลังงานอ่อน
พลังงานเท่าไรอ่อนไม่อ่อนปั๊บเขาก็จะบินมา มาใส่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ใหม่เลย นะครับ
ถ้าปืนก็ลงจอดเองถ้าหมดถ้าพลังงานไม่พอจะลงจอดเอง
เหรอโอ้มันดีอย่างนี้ถ้าพลังงานไม่พอปั๊บลงจอดเอง
ครับ
นี่โอ้ลงจอดเองเขาเรียกนี่ความทันสมัยของมัน เครื่องจะไม่เป็นไรนะครับลงจอดเองเขาจะจอดนิ่มนวลมากครับ นะครับนิ่มนวลมากเพราะเวลา สมมุติว่า
ถ้ามีน้ำก็ลงน้ำแหละ <laughs> ก็ลงจอดเองคือคือตรงที่เขาจะลงอะมีอะไรก็แล้วแต่ก็เขาก็ต้องลงอะก็ไปต่อไม่ได้อะ
อ้าว โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 ก็บอกว่าตอนที่จะลงแบตเตอรี่มันเขาจะลงเองอะไรเอง ถ้ามีน้ำก็ลงตรงนั้น <laughs> โอ้เอาเอาเอาไอ้อย่างนี้เนี่ยเออถ้าทางนี้ไม่เป็นไรแล้วเพราะพื้นที่มันเรียบ นะครับเนี่ย โอ้โห อืมอืม โอ้ โอ้ฉีดฉีดดีกว่าคนอีกนะครับ ฝุ่นละอองเลย ถังยา ถังยาที่ให้
สามมานี้ต้องลอยเข้มสามมานะเนี่ยเมื่อกี้มันหัวไม่ถึงเออ
เราฉีดแต่คุมยาข้างล่างข้างๆข้างบนทางกลางไม่ต้องคุม ต้องไปหมด
ทั่วทั่วแปลงแล้ว
ทั่วแปลงเลยโอ้ทั่วแปลงเลย
ครับมันเรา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 
เฮ้ยนี่นี่มันมันโอ้ยมันฉีดวงกลมได้เลยเหรอ เหมือนมันละอองมันหมุนอย่างนี้นะ
ครับ
โอ้โหไป ใบพัดมันตีแล้วก็หมุนแล้วก็ให้ เครื่องฉีดมันลนมันกดยาให้ให้ลงอยู่สู่พื้นนะครับ
กดยา
โอ้โหไปแล้วครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ซีเรียสเราไปคุมเลนไม่เท่าไหร่
โอ้โห อันนี้รุ่นนี้ใช้น้ำหนักไอ้น้ำเท่าไหร่
อ๋อผมใช้หกลิตร
กี่ลิตรกี่ลิตรใช่ไหม
หกลิตร
ถ้าใหญ่ที่สุดมันเท่าไหร่
ทั่ง ทั่งหกลิตร
ถังหกลิตรถ้าใหญ่ที่สุดที่นี่โดนแบกได้เท่าไหร่ ที่เขาใช้ที่ลำใหญ่ๆนะคุณ
ลำใหญ่ๆมันก็จะมี มียี่สิบห้าลิตรห้าสิบลิตรสูงสุดห้าสิบลิตรตอนเนี้ย
ห้าสิบลิตรโอ้ห้าสิบลิตรก็หนักนะ
ก็ต้องตัวใหญ่ไงตัวใหญ่
โอ้ห้าสิบลิตรไม่ใช่ธรรมดานะ
ตัวละครึ่งล้านอ่ะ
โอ้โห
เออ
จะห้าแสนกว่าเลยตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอลูกพี่รอแป๊บหนึ่ง
เออ
เราสักห้าปีมันไม่ถึงแล้วอ่ะ มันผลิตเยอะเนาะ
ครับ
โอ้รอหน่อยรอหน่อยตอนนี้ก็เอางี้ก็ก่อน เดี๋ยวเราเอาน้ำไปห้าปีอ่ะ
ห้าปี
ผมว่าไม่ถึงตัวละแสนแล้วเพราะมันหลายบริษัท
ใช่
ใช่ไหมพอบริษัทมันแข่งกันมันก็ต้องลดราคาลง
ครับ
เราก็ดีต่อเกษตรกรใช่ไหมล่ะ
ครับลงไปครับ จะลง
โอ้นี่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 
อ่า
ปั๊บปั๊บ โอ้โหเมื่อเล่นลูกพี่หมดยัง โอ้จบแล้วโอ้นี่นี่ครับ นี่ครับ โอ้ครับนี่ครับคนบังคับโดรนครับนี่ ครับ โอ้โหมามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมหนีก่อนเขาบังคับได้ครับ โอ้โหลงนิ่มนวลมากมากเลยครับโอ้เพิ่งเห็นกับตา แต่ก่อนนี่ลุงดำไปเนี่ยเห็นแล้วบินอยู่บนฟ้ายังไม่เคยเห็นอยู่ใกล้ๆนี่สักที โอ้โหขอบคุณลูกพี่กับเฮียมากครับสองคนครับเนี่ยโอ้ขอบคุณครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับผมสวัสดีครับ